จะไม่ปล่อยกู้บ้านต่ำกว่า 3 ล้านคือยังไงคะ ตัวนี้บอกตามตรง พี่ก็ไม่ชัวร์นะคะ พี่ก็เข้าไปใน Google เข้าไปอ่านในข่าวนะ พี่คิดว่าน่าจะเป็นข่าวนี้นะคะ เขาบอกว่าอสังหาริมทรัพย์ราคาต่ำกว่า 3 ล้านบาท อ่วมแบงก์ผวาหนี้เสียไม่ปล่อยกู้พุ่ง 50% อย่างเช่นศูนย์วิเคราะห์อสังหาริมทรัพย์ตัวนี้นะ เดี๋ยวเข้าไปดูข่าวในนี้แล้วกันนะคะ Real Estate Information Center นะคะ บอกไว้ว่ากลุ่มที่บ้านระหว่าง 1-3 ล้านเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เงินเดือนจะอยู่ที่ประมาณต่ำกว่า 25,000 เนาะ ทีนี้เนี่ยกลุ่มนี้นะคะ พฤติกรรมที่เขาเห็นชัดก็คือว่าพฤติกรรมที่ล่าช้าตั้งแต่ 31 วันจนถึง 90 วัน สัดส่วนที่ค่อนข้างเยอะมาก เขาก็เลยกังวลว่า ถ้าสมมติว่าเราจะปล่อยราคาบ้านในช่วงราคาประมาณนี้สำหรับกลุ่มคนประมาณเนี้ยซึ่งมีอัตราการปฏิเสธหมายความว่ายื่นไปแล้วนะคะ แล้วก็ถูกปฏิเสธกว่า 70% ทะลุไปที่ 70% เนี่ยถือว่าเยอะมากนะคะ เขาก็เลยกังวลค่ะว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงดีนะในฝั่งของแบงค์นะคะ ไม่ใช่เขาจะไม่ปล่อยนะคะ เพียงแต่ว่าคือกลุ่มคนที่เขาบอกเนี่ยก็คือกลุ่มคนที่ซื้อบ้านประมาณ 1-3 ล้านตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะล่าช้านะคะ และไม่ใช่ทุกคนที่จะมีอัตราการปฏิเสธของธนาคารในการยื่นสินเชื่อถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเขาจะเหมารวมไม่ได้ค่ะ แปลว่าเขาจะไม่สามารถปฏิเสธว่าคุณบ้าน 1-3 ล้านเนี่ยฉันจะไม่ปล่อยสินเชื่อ คิดว่าไม่ใช่แบบนี้นะคะ สิ่งที่เขากังวลใจกันก็คือว่า เราจะต้องเพิ่มกฎระเบียบเกณฑ์ในการพิจารณาสินเชื่อให้มากขึ้นนะคะ หลักๆแล้วพี่แต้วมองว่า เขาก็จะต้องไปดูเรื่องของคะแนนเครดิตนะคะ พฤติกรรมการผ่อนค่ะ แล้วก็ภาระหนี้ปกติเลยก็คือถ้าสัดส่วนหนี้มันเยอะเกินไปอะค่ะ รายได้เท่ากับหนี้หรือว่า รายได้ปริ่มหนี้หรือว่ารายได้ต่ำกว่าตัวเนี้ยยังไงมันก็ไม่ผ่านอยู่แล้วถูกไหมคะ ตัวรายได้มันต้องสูงกว่าสัดส่วนหนี้หนี้ไม่ควรจะเยอะเกินไปก็ประมาณนี้นะคะ สรุปก็คือว่าเขาจะเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้นนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดหนี้เสียมากขึ้น อย่างไรก็ตามในฝั่งของผู้กู้เนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินตัวเองนะคะ ขอให้เรามีวินัยในการผ่อนนะคะ กด follow ช่องนี้ไว้นะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของการเงิน เป็นเรื่องของสินเชื่อ แล้วก็ถ้าใครสนใจเรื่องคอร์สเรียนนะคะ เพื่อที่จะวางแผนตัวเองในอนาคตนะคะ สามารถเรียนได้นะเป็นคอร์สมัดใจสินเชื่อบ้านฉบับพนักงานประจำค่ะ ใครที่เป็นพนักงานประจำนะคะ เตรียมตัวกู้ซื้อบ้านต้องมาเรียนคอร์สนี้แล้วล่ะค่ะ จะได้ผ่านฉลุยเลยนะคะ แล้วก็พี่แต้วก็ให้คำปรึกษาอยู่ข้างหลังนะคะ คอยเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนค่ะ